สวัสดีค่ะ สปอยนิยายเรื่อง Debut or Die นี่ไม่ใช่การแปล แต่เป็นสรุปเหตุการณ์สำคัญในแต่ละตอน ถ้าสนใจเชิญรับฟังได้เลยค่ะ บทที่ หก การนั่งดูการแสดงที่คล้ายๆกัน เจ็ดสิบ กว่าครั้ง ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เมื่อก่อนเวลาตามไอดอลไปถ่ายแฟนแคม มันไม่ได้น่าเบื่อแบบนี้ แน่นอนว่ามีบางคนที่แสดงได้น่าประทับใจเหมือนกัน นั่นก็คืออันดับที่หนึ่งกับสองที่นั่งอยู่บนโซฟาสุดอลังการ พวกเขาทั้งคู่มาจากค่ายชื่อดังแห่งเดียวกัน และพวกเขาเองก็ทำได้ดีมาก หน้าต่างสถานะก็น่าประทับใจเช่นกัน พวกเขาทั้งคู่จะได้ debut โดยหนึ่งในนั้นได้อันดับที่หนึ่งมาครอง ถ้าติดตามพวกเขาไว้ก็จะเพิ่มโอกาส debut ขึ้น แต่แค่คิดว่าต้องเนียนไปสนิทกับเด็กๆ ทั้งที่อายุตัวเองไม่ให้ ก็ปวดหัวแล้ว คอยอีกทีตอนประกาศทีมเถอะ การประเมินมาถึงคนสุดท้าย ผู้เข้าร่วม ริวชองอู อันดับที่เก้า อดีตตัวแทนนักกีฬายิงธนูทีมชาติ ทิ้งความประทับใจไว้ พร้อมยิ้มขณะที่เดินลงจากเวที มุนแดได้ยินว่าเขาได้รับเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก แน่นอนว่าเขาได้ debut จากรายการนี้เหมือนกัน เมื่อการคัดเลือกจบลง ก็ถึงเวลาเดินทางไปหอพัก สถานที่กินนอนฝึกซ้อม และถ่ายทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หอพักอยู่ห่างจากกองถ่ายโดยใช้เวลาเดิน สิบ นาที แต่ก็ต้องใช้วิธีเดินทางแตกต่างกันเพื่อสร้างสีสัน กลุ่มท็อป สิบ ได้ใช้รถลิมูซีนด้วยท่าทางร่าเริง ส่วนอันดับที่ ห้าสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบเจ็ด ต้องวิ่งไป พวกเขาพยายามกระตือรือร้น แต่เห็นได้ชัดว่ากำลังกลั้นน้ำตาไว้ โดยมีกล้องติดตามผู้เข้าร่วมเสมอ ช่วงเวลาลำบากของพวกเขาคงถูกใช้กระตุ้นความสนใจของรายการแน่ ส่วนอันดับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีรถบัสพรีเมียมกำลังรออยู่ อีเซจินบียิ้มกว้างขณะที่เขาขึ้นรถบัสเป็นคนแรก มุนแดรอสักพักเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่นั่งติดกันโดยบังเอิญ จากนั้นเขาจึงขึ้นรถบัสไปอย่างช้าๆ มีบางคนตามมา เขาลังเลและนั่งเงียบๆถัดจากมุนแด คนคนนั้นคือซอนอาฮยอน มุนแดมองแล้วก็สงสัยเล็กน้อย แต่ก็คิดว่ายังดี เพราะอีกฝ่ายเป็นคนเงียบๆ พวกเขามาถึงหอพักอย่างรวดเร็ว แต่ละห้องถูกจัดให้อยู่ตามอันดับ ห้องละห้าคน ดังนั้นโชคดีแล้วล่ะที่อยู่คนละห้องกับอีเซจินบีที่ได้อันดับที่ยี่สิบ ทันทีที่มุนแดเข้าไปในห้องนอน ที่นี่มีเตียงสองชั้นสองเตียง และเตียงเดี่ยวหนึ่งเตียง มีชายคนหนึ่งกระโดดขึ้นไปบนเตียงเดี่ยวด้วยท่าทางร่าเริง ไม่ต้องคิดก็รู้ว่ากำลังขายภาพลักษณ์สดใส เพราะที่นี่เองก็มีกล้องถ่ายทำซ่อนไว้เหมือนกัน มุนแดเลือกเตียงโดยไม่เกี่ยง จากนั้นซอนอาฮยอนก็วางกระเป๋าเดินทางของเขาไว้บนเตียงเดียวกันแต่เป็นชั้นบนอีกที หลังจากนั้นพวกเขาก็เปลี่ยนไปเป็นชุดฝึกที่ได้รับมา และไปรวมตัวกัน โดยมีซอนอาฮยอนตามอยู่ตลอด มุนแดตั้งคำถาม เพราะเขาดูเป็นคนธรรมดา เลยสบายใจที่จะอยู่ด้วยอย่างนั้นหรอ อีกฝ่ายก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไร แต่ว่า ตอนเลือกทีมเพื่อประเมินครั้งต่อไป อาจถูกเปรียบเทียบเรื่องหน้าตาได้ คงต้องรักษาระยะห่างสักหน่อย เมื่อทุกคนมารวมตัวแล้ว พิธีกรก็เริ่มเรียกความสนใจ เขาแนะนำระบบที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วด้วยน้ำเสียงเกินจริง นั่นคือคลาสเรียนทักษะที่จะแบ่งตามระดับ ซึ่งจะถูกประเมินเปลี่ยนระดับได้ตลอดเวลา หากทำในคลาสได้ดีก็จะถูกเลื่อนไปอยู่ในคลาสที่สูงขึ้น หรือถ้าทำได้ไม่ดี การเรียนก็อาจจะถูกยกเลิก คะแนนสุดท้ายจะตัดสินจากการประเมินเพลงทีมเป็นรายบุคคล หมายความว่าพวกเขาจะเผาจิตใจของผู้เข้าร่วมอย่างไร้ความปราณี เพื่อรวบรวม footage ให้ได้มากที่สุด ตามที่คาดไว้ มุนแดได้รับการร้องระดับสูง และการเต้นระดับเริ่ม ดูน่าอายนิดหน่อยที่จะต้องมีป้ายสีทองและสีบรอนซ์ทื่อๆบนไหล่ มีบางคนที่พวกเขาไม่ได้รับป้ายอะไรเลย ในอินเทอร์เน็ตจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าระดับกาก พิธีกรเริ่มอธิบายอีกครั้ง ถ้าคุณไม่มีป้าย หมายความว่าคุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคลาสใดๆ คุณจะเริ่มเรียนในชั้นเรียนเริ่มต้นด้วยกัน แต่คุณจะต้องฝึกพิเศษเพิ่มเติมในตอนกลางคืนด้วย พูดตามตรง การได้ airtime ตรงนั้นถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเขาไปยืนอยู่จุดนั้นเอง อาจจะคิดต่างออกไปก็ได้ ดูอดีตดาราเด็กที่ตัวสั่นคนนั้นเป็นตัวอย่างเมื่อสิบปีที่แล้ว เขามีชื่อเสียงจากการร่วมแสดงในภาพยนตร์ชื่อดัง แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง เขาจึงหยุดทำงานไป นี่คงมาหาโอกาสกลับสู่วงการอีกครั้งมากกว่าการ debut เป็นไอดอล สิ่งที่กวนใจคือ คนคนนี้เองก็ชื่ออีเซจิน ถึงจะไม่ชัวร์ว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้ debut แต่อีเซจินตัวสูงมีโอกาส debut มากกว่า เพราะนักแสดงเซจินคนนี้ดูเหมือนเป็นตัวสร้างกระแสให้รายการ แถมเขายังไม่มีความสามารถร้องหรือเต้นเลยสักนิดด้วย หลังจากนั้นก็ถึงเวลาของเพลงธีมรายการ มันเป็นเพลงฮิตที่จะได้ยินยาวไปถึงปีหน้า แม้แต่คนเตรียมสอบราชการแถมเลิกเล่นโซเชียลไปแล้วอย่างเขา ก็ยังจำท่อนคอรัสได้ เพลงประจำซีซั่นนี้คือ ฉันนี่แหละ Shining Star จังหวะที่ติดหู เนื้อเพลงที่ร้องตามง่าย จากนั้นท่าเต้นที่แสดงโดยนักเต้นปรากฏขึ้นบนจอ เสียงอุทานและเสียงคร่ำครวญก็ดังขึ้นรอบตัว มุนแดเองก็เข้าใจแล้วเหมือนกัน ร้องง่ายแล้วยังไง เพราะท่าเต้นมันยากมาก เสียสมาธิไปครู่หนึ่งก็ตามไม่ทันแล้ว ยังไม่นับสเต็ปขาที่ดูยังไงก็ชวนล้มหัวแตก แข้งขาพันกันยุ่งเหยิงไปหมด มุนแดตัดสินใจทันที เขาเรียกหน้าต่างสถานะขึ้นมา แล้วเปิดใช้งาน skill ตัดสินใจโต้รุ่ง ผลจากการโต้รุ่ง คือเขาแทบจะหิวตายอยู่แล้ว คืนแรกมุนแดหิวมากจนเกือบเป็นลม และซอนอาฮยอนก็ให้ช็อกโกแลตบาร์มา มุนแดจึงเริ่มพูดคุยอย่างเป็นกันเองมากขึ้น กวางน้อยอายุเท่ากับพักมุนแด และเขาเองก็รู้สึกสดชื่นที่จะได้คุยกับเด็กน้อยแบบนี้ ในวันที่เก้า มุนแดจำท่าเต้นทั้งหมดได้ ตั้งแต่ต้นจนจบ การที่สามารถใช้เวลาตลอดทั้งคืนโดยไม่เหนื่อยล้า ทำให้เขามีแต้มสำหรับเพิ่มระดับขึ้นหลายแต้ม ตอนนี้คลาสเต้นมีคนได้เลื่อนระดับจากเริ่มต้นไประดับกลางห้าคนแล้ว มันคงกลายเป็นซีนหนึ่งของเหล่าเด็กฝึกที่พยายามกันเต็มที่ มุนแดเองก็ต้องการซีนที่แสดงให้เห็นว่าเขาพัฒนาไปอย่างมากเหมือนกัน เรื่องราวของการเติบโตที่รายการวางเอาไว้ อย่างเช่นเทรนเนอร์ที่ตำหนิเขาอย่างรุนแรงตั้งแต่วันแรกของคลาสเต้น ส่วนเขาเองก็รับบทเป็นคนธรรมดาที่ร้องเก่งแต่เต้นไม่ได้เรื่อง แน่นอนว่าเขาไม่ได้แย่เป็นพิเศษในชั้นเรียนนี้ แต่พอได้อันดับสูงในการประเมินครั้งแรก มันจึงต้องมีฉากดราม่าเพื่อความสนุกในรายการ เพราะการที่คนธรรมดาไม่มีพื้นฐาน จะทำได้ดีหลังฝึกฝนเพียงไม่กี่วันนั้นเป็นไปได้ยาก เว้นแต่เขาจะโชคดีและมีพรสวรรค์จริงๆ ดังนั้นในการประเมินครั้งต่อไปที่จะมาถึง ถ้าไม่ดังก็ดับ เมื่อมีฉากตึงเครียดเข้ามาในคลาส สิ่งที่เขาต้องทำคือการพายเรือตามน้ำ และทำให้ได้ในวันแสดงจริง จบบทที่หก